สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูต้มข่าไก่กันนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีเนื้อไก่ เลือดไก่ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีลาว พริกขี้หนู หอมแดง หอมแดงนี่เราทุบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกขั่วน้ำมัน มะขามเปียก เห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจิ มะนาว เกลือ น้ำตาล น้ำเปล่า กะทิกล่อง แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบด้วยกันเลยนะคะ ในส่วนของตะไคร้เราหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ เฉลียง แล้วก็ใบมะกรูดเราก็จะฉีก ในส่วนของต้นหอมเราจะหั่นพอดีคำนะคะ ผักชีลาวก็หั่นเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเห็ดนางฟ้าเราจะหั่นแล้วก็ฉีกให้เป็นพอดีคำ ค่อยๆฉีกนะคะ เนื้อไก่เราจะใช้ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ หนังและที่มันๆเราจะเอาออก ส่วนเลือดไก่ก็หั่นพอประมาณนะคะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ตอนนี้วัตถุดิบของเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เตรียมน้ำกะทิ1กล่องและน้ำเปล่า1ขวด เทรวมกันนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ค่อยๆใส่นะคะ รวมถึง หอมแดงที่เราทุบไว้แล้ว เราจะใส่น้ำตาลทั้งหมด 2ช้อนชานะคะ พูนๆ ใส่เกลือ1ช้อนชาพูนๆค่ะ และก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ตามด้วยเนื้อไก่ ค่อยๆใส่ไปนะคะ หลังจากใส่เนื้อไก่จนครบแล้ว สักพักเราก็ใส่มะขามเปียกที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ได้ตามใจชอบ ชิมรสชาติ ที่ถูกใจนะคะ หลังจากเราชิมรสชาติที่ถูกใจแล้ว เราก็จะใส่พริกขี้หนู เพิ่มความเผ็ด แต่ก็ไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเลือดไก่ที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะดูสีไม่สวย จากนี้เราก็จะทยอยใส่เห็ดออรินจิ และเห็ดนางฟ้า ทยอยใส่นะคะ รอน้ำเดือด เราก็จะใส่ต้นหอมกับผักชีลาวที่เราเตรียมไว้ ใส่มากได้ค่ะ เพราะว่าถ้าใส่มากแล้วจะทำให้ ต้มข่าไก่เราจะมีกลิ่นหอม เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เมนูต้มข่าไก่เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก วัตถุดิบก็เตรียมง่ายๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ